ครับ สวัสดีครับพบกับผมช่างปอนจาก Smile ไอ ที นะครับ ก็วันนี้เป็นการไลฟ์แกะ เอ่อฮาร์ดดิสก์นะครับ เป็น Latitude นะครับ Dell สามสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ อันดับแรกก็แกะแบตก่อนนะ นี่แบตรุ่นนี้ก็แกะง่ายครับ สไลด์ตรงนี้ออกมาจะมีสลักล็อกอยู่ก็ออกมา จบ แล้วก็ต่อไปมันมีฝาหลังอยู่ตรงนี้ครับ แกะออกเลย ใช้ไขควงสี่แฉกนะ โอเค นี่ครับ ได้มาแล้ว อืม อันนี้สามารถเพิ่ม M เพิ่มแรมได้ตัวหนึ่งนะครับ โอ้ แต่ข้อเสียเป็นแรม ดี ดี อาร์ สาม แอล โอเค ไม่เป็นไรช่างมัน แต่ก็ฮาร์ดดิสก์อยู่นี่ อันนี้ให้ผมเดาน่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนนะ ฮาร์ดดิสก์ธรรมดา อืม มีน็อตล็อกสี่ตัว โอเคครับ แล้วก็งัดตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีสายแพรอยู่ตรงนี้นะครับ สายใต้ตรงนี้นะ ค่อยๆดึงนะ อย่ากระชาก โอเค ถอดซ็อกเก็ตออกมาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ได้แล้ว นี่นะ อันนี้ผมถอดมาทั้งบอร์ดเลยนะ จากบอร์ดเลย แล้วก็ดึงตรงนี้ออก อันนี้เป็น Western Black นะครับ แล้วก็ดึงออก ดึงค่อนข้างยากแน่นนิดนึง ไม่นิดแน่นมากเลย ดึงระมัดระวังหน่อยนะครับ อาจจะเสียหายได้ โอเค เรียบร้อยครับ ได้มาแล้วนะ ตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ